สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากที่อิสราเอลเปิดฉากใช้ปฏิบัติการทางอากาศโจมตีอิหร่าน โดยสหรัฐไม่ได้ให้ความช่วยเหลือในการปฏิบัติการการโจมตี และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการปฏิบัติการครั้งนี้ ซึ่งมีการดำเนินการดังกล่าวยิ่งส่งผลให้ สถานการณ์ในตะวันออกกลางมีความตึงเครียดมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเวลาในการเจรจาด้านนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐและอิหร่านยังไม่มีความชัดเจน จะเห็นได้ว่าความตึงเครียดในตะวันออกกลางนำมาการปรับตัวสูงขึ้นของราคาน้ำมันและราคาทองคำ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 98.46 จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง 97.60 ถึง 98.51 จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ 97.83 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 98.18 จุด แสดงให้เห็นว่าดัชนีดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าลงมา ซึ่งโดยปกติแล้วหากเกิดสงครามเช่นนี้ ดัชนีดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้น แต่การที่ดัชนีดอลลาร์กลับอ่อนค่าลงนั้นบ่งชี้ให้เห็นว่าดัชนีดอลลาร์กำลังเข้าสู่ในยุคการเสื่อมค่าลง และความน่าเชื่อถือลดลง ทำให้ ผู้คนหันมาถือครองทองคำแทน รวมถึงธนาคารกลางยุโรป ECB เปิดเผยรายงานล่าสุดว่าธนาคารกลางทั่วโลกมีความต้องการทองคำเพิ่มขึ้น ทำให้ทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ในระบบการลงทุนสำรองของโลกในปี 2567 ซึ่งเป็นรองเพียงสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ โดยในปี 2566 ทองคำและสกุลเงินยูโรมีสัดส่วนใกล้เคียงกันที่ประมาณ 16.5% ของทุนสำรองทั่วโลกโดยเฉลี่ย และต่อมาในปี 2567 สัดส่วนของยูโร ลดลงเหลือ 16% ในสัดส่วนของราคาทองคำเพิ่มขึ้นเป็น 19% ขณะที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีสัดส่วนสูงขึ้นถึง 47% ในทุนสำรองทั่วโลก วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวทะลุระดับ 3,400 เหรียญขึ้นมาได้ ทำให้ภาพรวมราคาทองคำเข้าสู่แนวโน้มทิศทางขาขึ้น และสิ้นสุดการร่วง จากปัจจัยการหนุนด้านสงคราม ทำให้ราคาทองคำ breakout แนวต้านสำคัญที่ระดับ 3,400 เหรียญขึ้นมา และมีแนวต้านถัดไปที่ 3,450 เหรียญ และ 3,500 เหรียญ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิม คำแนะนำการลงทุนควรเก็งกำไรแนวโน้มทิศทางขาขึ้น โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ 3,400 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 3,450 เหรียญ สำหรับโกลด์ฟิวเจอร์คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,410 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,460 เหรียญ และโกโคเมกคาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,420 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,470 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 2,200 บาทต่อบาททองคำและแนวต้านระยะสั้นที่ 52,900 บาทต่อบาททองคำสำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 3,400 เหรียญ แนวรับที่ 2 3,370 เหรียญ แนวต้านที่ 1 3,450 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 3,480 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ